สวัสดีค่ะในคลิปนี้นะคะ เราก็จะพาทุกคนมาสร้างและออกแบบ อินโฟกราฟิกผ่านเว็บไซต์ Canva นะคะ ซึ่ง Canva นะคะเป็นแอปพลิเคชันสำหรับสร้างสื่อนำเสนอหลากหลายรูปแบบเช่นนะคะ Presentation Poster Card Resume Infographic นะคะ ซึ่ง Canva จะมีขนาดมาตรฐานให้เลือก หรือผู้ใช้งานสามารถกำหนดขนาดเองได้นะคะ Canva เนี่ยจะเป็นเว็บไซต์ที่เข้าใช้งานง่าย สวยงามและสามารถแบ่งปันให้แก่ผู้อื่นได้นะคะสำหรับการใช้งานนะคะ การใช้งานผู้ใช้งานสามารถเข้าใช้งานได้อยู่ 2 รูปแบบ ก็คือ 1. ผ่านแอปพลิเคชัน 2. ผ่านเว็บไซต์ ซึ่งวันนี้นะคะเราก็จะมาทำในเว็บไซต์กันค่ะ ในส่วนของอินโฟกราฟิกที่เราเลือกใช้นะคะ ก็จะเป็นการเล่าเรื่องหรืออธิบายข้อมูล เช่น สถิติ ตัวเลข ข่าวสาร ความรู้โดยใช้ภาพในการสื่อสารนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรูปแบบของกราฟ แผนภูมิ แผนผัง สัญลักษณ์ โดยข้อมูลจะถูกย่อยให้เข้าใจง่ายขึ้นนะคะ อันดับแรกนะคะ ให้เรามาที่ Google ค่ะ หลังจากนั้นพิมพ์คำว่า Canva นะคะ เลือกที่ Canva หลังจากนั้นให้เราคลิกที่การทำงานร่วมกันและสร้างงานออกแบบกราฟิกที่น่าทึ่งฟรีนะคะ เมื่อเราคลิกเข้ามาแล้วนะคะ หน้าต่างแรกของเว็บไซต์นะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ ก็จะมีหน้าต่างโชว์ว่าสำหรับคุณเราจะเลือกใช้อันไหนก็คืองานนำเสนอวิดีโอโปสเตอร์ใบสมัครงานโลโก้ หรือว่าโพสต์ลง Facebook อินโฟกราฟิก โพสต์ลง Instagram หน้าปก Facebook ต่างๆ นานานะคะ ซึ่งอันดับแรกก่อนที่เราจะเข้าใช้งานให้เรามาที่สมัครใช้งานจะเป็นสำหรับผู้ที่ยังไม่เคยเข้าใช้งานนะคะ ให้เราเลือกว่าเราเนี่ยจะสมัครใช้งานโดยใช้ Google หรือว่า Facebook หรือว่าจะสมัครใช้งานโดยอีเมลนะคะ ให้เราเลือกแต่วันนี้นะคะเราได้ทำการสมัครใช้งานแล้ว จะขอเข้าสู่ระบบก่อนเลยนะคะ ซึ่งการเข้าสู่ระบบนะคะ ก็จะมีให้เราเลือกเหมือนเดิมค่ะว่าลงชื่อเข้าใช้บัญชีของคุณเราใช้อันไหนก็คือเราจะใช้ Google นะคะ ซึ่งให้เราเลือกบัญชี Google ที่เราสมัครใช้งานเลยนะคะ ค่ะ เมื่อเราทำการล็อกอินแล้วนะคะ หน้าต่างแรกที่เราเข้ามาสู่ระบบเราก็จะมี อยู่มุมขวามือก็จะเป็นบัญชีที่เราใช้ล็อกอินเข้าสู่ระบบนะคะ แล้วก็มีการ งาน สร้างงานออกแบบนะคะ แล้วก็มีหน้าต่างสำหรับ เราใช้ในการศึกษาหรือว่าคลิกข้อมูลหรือว่าอยากรู้ข้อมูลตรงไหนให้เรา มาสามารถ ศึกษาได้จากตรงนี้เลยนะคะ ในวันนี้นะคะเราก็จะมาสร้างอินโฟกราฟิก โดยการประยุกต์ใช้กับสื่อการสอนนะคะ ซึ่งในหัวข้อของเราวันนี้ก็จะเป็น Thailand 4.0 นะคะ ซึ่ง จะมีหัวข้ออะไรบ้าง เราได้เตรียมข้อมูลไว้แล้วนะคะ ก็จะมี Thailand 4.0 นะคะ เยาวชนไทยควรปรับอย่างไร ก็คือ ในยุค Thailand 4.0 เยาวชนไทยเนี่ยจะต้องปรับตัวให้เข้ากับ ยุค ในยุคนี้ยังไงนะคะ ก็คือจะมีหัวข้อในการนำมาสร้างอินโฟกราฟิก ก็จะมีอยู่ 3 หัวข้อหลักๆ ก็คือการใช้อินเทอร์เน็ต ความคิดสร้างสรรค์ การปฏิสัมพันธ์กับสังคมนะคะ ซึ่ง ให้เรามาที่ เว็บไซต์นะคะ จากนั้นให้เราทำการกำหนดขนาดเองนะคะ เราจะใช้ขนาดเป็น A4 ก็คือ ความกว้างก็จะเป็น 10 210 แล้วก็ ความสูงก็เป็น 297 พิกเซลนะคะ ก็สร้างงานออกแบบใหม่นะคะ ค่ะ เมื่อเราเข้ามาแล้วนะคะ เราก็จะเห็นหน้าต่างนี้นะคะ ก็คือเป็นหน้าต่างกระดาษว่างเปล่า เพื่อให้เราทำการ ออกแบบชิ้นงานหรือว่าดีไซน์ชิ้นงานของเรานะคะ
ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เมื่อเราเข้าใช้งานเสร็จนะคะ เราจะมาดูเมนูทางซ้ายมือนะคะ ซึ่ง ในตัวที่ 1 ก็จะเป็นแม่แบบนะคะ ก็จะเป็นมีตัวอย่างหรือว่าแม่แบบ template นะคะ ที่เราอยาก นำไปสร้างหรือว่าดูตัวอย่างได้นะคะ ก็จะมีให้เลือกที่หลากหลายเลยค่ะ ก็คือ2ก็จะเป็นองค์ประกอบนะคะ มีเมนูย่อยสำหรับใช้สัญลักษณ์นะคะ แล้วก็รูปทรงกรอบรูปและกราฟิกต่างๆนะคะ แล้วก็การอัปโหลดนะคะ ซึ่งการอัปโหลดนะคะ ก็จะเป็น เมนูสำหรับอัปโหลดรูปภาพวิดีโอหรือเสียงจากเครื่องคอมพิวเตอร์ของผู้ใช้งานนะคะ แล้วก็เป็นข้อความก็คือเป็น เมนูสำหรับเลือกข้อความต่างๆ ใส่ลงในดีไซน์ของเรานะคะ แล้วก็ มีสไตล์ก็คือ เหมือนเป็นการ เลือกสไตล์สีของเราหรือว่าสไตล์ที่เราต้องการนะคะ จากนั้นก็จะเป็นพื้นหลังค่ะ ก็คือ background นะคะ เราสามารถเลือกใช้ background ได้ว่าเราจะใช้สีไหนก็มาเลือกตรงที่พื้นหลังเลยนะคะ เพิ่มเติมนะคะ ส่วนของเพิ่มเติมนะคะก็จะเป็นการ ลิงก์ในส่วนของตรงนี้ก็จะเป็นการลิงก์เว็บไซต์กับแอปพลิเคชันนะคะ ว่าเราจะลิงก์ใช้กับอันไหนนะคะ
ค่ะ เมื่อเราทำการ ศึกษา เมนูแถบด้าน ซ้ายมือแล้วนะคะ ต่อไปเรามาดูที่แถบ เมนูมุมบนขวานะคะ ก็จะมี เนี่ยตรงนี้ก็คือระบุชื่อชิ้นงานนะคะ วันนี้ก็จะเป็น Thailand 4.0 ให้เราตั้งชื่อเลยนะคะ เมื่อเราทำการตั้งชื่อเสร็จนะคะ เห็นได้ว่า เว็บไซต์นะคะ ก็จะมีระบบ บันทึกการเปลี่ยนแปลงอัตโนมัตินะคะ แล้วก็มาดูที่แชร์นะคะ การแชร์ก็คือ การแชร์ไปยังแอปพลิเคชันต่างๆ หรือว่าเป็นการแชร์ไปยังอีเมล โดยหลักๆจะเป็นการแชร์ผ่านอีเมลนะคะ แล้วก็ดาวน์โหลดนะคะ ดาวน์โหลดในตรงนี้นะคะ ก็จะใช้ในการดาวน์โหลดไฟล์ ซึ่งสามารถ เลือกดาวน์โหลดไฟล์เป็น PNG ก็ได้นะคะ JPG PDF และ MP4 หรือว่า MP4 นะคะ ซึ่งในวันนี้นะคะ ต่อไปเราก็จะมาออกแบบแล้วก็ สร้างอินโฟกราฟิก Thailand 4.0 ของเราเลยนะคะ อันดับแรกเราจะมาที่องค์ประกอบแล้วก็เลือกที่สามเหลี่ยมนะคะ เพราะว่าเราจะนำไปออกแบบหรือว่าใช้เป็นองค์ประกอบของ อินโฟกราฟิกของเรานะคะ
เราสามารถออกแบบตามความต้องการของเราได้เลยนะคะ ค่ะ ต่อไปเราจะเป็นทำการเปลี่ยนสีของรูปทรงสามเหลี่ยมนะคะ ซึ่ง เราสามารถเลือกสี ได้ตามความต้องการของเราเลยนะคะ ในส่วนของ เครื่องหมายหรือว่าเครื่องมือ ตรงนี้นะคะ ก็จะมี รูปแบบการคัดลอกนะคะ แล้วก็โปร่งใสความโปร่งใสก็คือเราสามารถปรับขนาดได้นะคะ ว่าเราจะใช้ความโปร่งใสขนาดไหนนะคะ จากนั้นนะคะ ให้เราทำการปรับรูปให้พอดีหรือว่า ให้สวยงามนะคะ จากนั้นถ้าเราอยากทำการล็อกรูปภาพไม่ให้เคลื่อนที่ก็คือมาคลิกที่ ตรงนี้ค่ะ ก็คือล็อกนะคะ เมื่อเราทำการล็อกแล้วนะคะ รูปภาพก็ไม่สามารถขยับได้นะคะ ล็อกไปทั้งสองภาพเลย จากนั้นนะคะให้เรามาที่ข้อความเพื่อเราจะนำ ข้อความมาดีไซน์ในงานของเรานะคะ ก็คือพิมพ์คำว่า Thailand 4.0 เลยนะคะ เมื่อเราทำการพิมพ์เสร็จแล้ว เราสามารถเปลี่ยนฟอนต์ได้นะคะ แล้วก็มาที่ตรงนี้นะคะ แล้วก็เลือกที่ฟอนต์ว่าเราจะใช้ฟอนต์ไหนนะคะ เมื่อเราทำการเปลี่ยนฟอนต์เสร็จแล้วนะคะ ให้เรา ตรงนี้ก็จะเป็นเพิ่มขนาดฟอนต์นะคะ เราจะเพิ่มให้ขนาด ให้พอดีหรือว่าสมดุลกับ กระดาษหัวกระดาษของเราขนาดกระดาษของเรานะคะ แล้วก็จะมาดูตรงนี้จะเป็นเอฟเฟกต์ค่ะ เอฟเฟกต์นี้นะคะ เราก็สามารถเลือกใช้ได้ว่าเราจะใช้เอฟเฟกต์ไหน ยังไงนะคะ เราก็สามารถปรับ ระยะห่างของเงาหรือว่าความหนาของตัวหนังสือตามความต้องการของเราได้เลยนะคะ เราทำการปรับแล้วนะคะ ให้เรามาวางหัวข้อใหญ่ หัวข้อหลักเลยนะคะ หัวข้อหลักอยู่ตรงนี้ ซึ่ง งานหรือว่าเนื้อหาที่เราเตรียมไว้นะคะ ก็จะมี Thailand 4.0 แล้วก็เยาวชนไทยควรปรับตัวอย่างไรก็คือเราสามารถ คัดลอกได้เลยนะคะ ซึ่งการคัดลอกนี้ก็จะมาที่ ข้อความแล้วก็เลือกเพิ่มหัวข้อย่อย แล้วก็จากนั้นให้เราทำการ Ctrl V ได้เลยนะคะ ก็จะ สามารถ คัดลอกแล้วก็วางได้โดยที่เราไม่ต้องพิมพ์เลยนะคะ จากนั้นให้เราทำการ ปรับฟอนต์ว่าเราจะใช้ฟอนต์ไหน ในการ ดีไซน์ชิ้นงานของเรานะคะ เมื่อเราทำการปรับแล้วนะคะ ให้เรา จัด ตัวหนังสือของเราให้มีความสมดุลหรือว่าสวยงามได้เลยนะคะ จากนั้นปรับ หรือว่าใส่เอฟเฟกต์รูปภาพของเราเลยนะคะ ให้มีความ สวย smooth มากขึ้นนะคะ ซึ่งในขั้นตอนต่อไปขออนุญาตสร้าง อย่างเร็วเลยนะคะ สร้างแบบเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะ เราขอสร้างชิ้นงานของเราหรือว่าออกแบบชิ้นงานของเราเลยนะคะ ค่ะหลังจากนั้นนะคะ เราก็จะมีทำการอัปโหลดรูปที่เราเตรียมไว้นะคะ มาที่อัปโหลดเลยค่ะ รูปนะคะ แล้วก็อัปโหลดสื่อนะคะ ซึ่งเราได้ทำการเตรียมรูปไว้แล้วนะคะ เรามาหาไฟล์ที่เราเตรียมเลยค่ะ เราจะนำเข้าทั้งหมด 3 ก็คือเรากดคลิกที่ 1 รูปแล้วก็ Shift แล้วก็คลิกที่รูปที่ 3 แล้วก็ Open เลยนะคะเราจะรอให้ภาพของเราเข้ามาก่อนนะคะ จากนั้นเมื่อเราภาพของเราเสร็จสมบูรณ์แล้วนะคะ คลิกที่รูปภาพหนึ่งครั้งนะคะ รูปก็จะมาปรากฏที่ชิ้นงานของเรานะคะ จากนั้นให้เราทำการย่อขยายตามความต้องการของเรานะคะมาดูนะคะว่าข้อที่ 1 ก็จะเป็นการใช้อินเทอร์เน็ตนะคะการใช้อินเทอร์เน็ต แล้วก็ย่อตัวหนังสือให้พอดีหรือว่าตามขนาดที่เราต้องการเลยนะคะ การใช้อินเทอร์เน็ตนะคะ เข้ามาเลย เราสามารถขยายปรับ ชิ้นงานเราได้ค่ะว่าขยายใหญ่ขึ้นได้นะคะ ข้อที่ 2 เราสามารถนำภาพเข้ามาได้เลยนะคะ ปรับตาม ความต้องการของเราเลย ปรับขนาดตามความต้องการของเราได้เลยนะคะ ข้อที่ 2 ก็จะเป็น ความคิดสร้างสรรค์ ส่วนข้อ 3 นะคะ ก็จะเป็นการปฏิสัมพันธ์กับสังคมนะคะ ก็เราก็นำภาพเข้ามาหนึ่งภาพ ก็ปรับตามความต้องการของเราได้เลย ขอปรับตัวหนังสือแป๊บนึงนะคะ ส่วนข้อที่ 3 ก็จะเป็น เนื้อหาประมาณนี้ ปรับเนื้อหาตามความต้องการ ค่ะ เมื่อเราทำการนำรูปหรือว่าข้อความเข้ามาเสร็จแล้วนะคะ ต่อไปเป็นการตกแต่ง อินโฟกราฟิกหรือว่าออกแบบเพิ่มเติมเลยนะคะ เราสามารถให้เครดิต ผู้ที่ให้ข้อมูลเราได้คือว่าเราเนี่ย นำ ข้อความหรือว่าข้อมูลมาจากที่ไหนเราก็สามารถให้เครดิตได้นะคะ ซึ่งเราก็สามารถ ปรับหรือว่าออกแบบ อินโฟกราฟิกของเราตามความต้องการหรือว่าตามใจชอบของเราได้เลยนะคะ หลังจากนั้นนะคะให้เรามาเช็คดูว่า งานของเรา มีความ พึงพอใจกับเราหรือยัง หรือว่าเราพึงพอใจในชิ้นงานของเราหรือยังนะคะ ถ้ายังนะคะเราก็สามารถ ออกแบบหรือว่าดีไซน์งานเพิ่มเติมได้นะคะ ซึ่งในวันนี้นะคะเราก็จะมาพาทุกคนสร้างประมาณนี้นะคะ ซึ่ง เราเนี่ยสามารถ สร้างหรือว่าออกแบบเป็น ความคิดของเราหรือว่าเป็น ของเราได้เลยนะคะ ซึ่ง การออกแบบของเราในวันนี้นะคะ จะเป็นการเน้นการใช้ อินโฟกราฟิกร่วมกับสื่อการสอนหรือว่าการประยุกต์ใช้อินโฟกราฟิกกับสื่อการสอนนะคะ ส่วนการดาวน์โหลดนะคะ เราจะเป็นของเราในวันนี้ก็จะดาวน์โหลดเป็น JPE นะคะ ซึ่ง จากนั้นให้เราทำการดาวน์โหลดได้เลยค่ะ เมื่อเราดาวน์โหลดเสร็จนะคะ ภาพของเราก็จะได้ขึ้นมา ประมาณนี้นะคะ เราสามารถ ขยายดูได้ค่ะว่าภาพของเราอยู่ในส่วนของ ประมาณไหนนะคะ หรือว่าเราจะ ในส่วนของภาพนะคะ ก็จะมีความยังไม่ตัวหนังสือไม่ชัดเจนเท่าไหร่นะคะ เราจะลองมาดาวน์โหลดเป็น อย่างอื่นนะคะ แต่ว่าเราลองมา ดูงานของเราก่อนนะคะ ว่างานของเราจะ มีรูปแบบเป็นขนาดไหนนะคะ ซึ่งเมื่อเราทำการดูเช็คดูข้อมูลของเรานะคะ ข้อมูลของเราก็จะ งานของเราก็จะ เป็นรูปแบบนี้นะคะ จากนั้นเราจะลองมาบันทึกเป็น PDF กันนะคะ จากนั้นให้กดดาวน์โหลด ไฟล์ก็จะกำลังดาวน์โหลดให้เรา หลังจากที่ดาวน์โหลดเสร็จก็จะมาโชว์อยู่ตรงนี้ว่าดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะคะ ซึ่งงานของเราก็จะมามีหน้าตาประมาณนี้นะคะ สำหรับวันนี้นะคะ เราก็พาทุกคนมาสร้างอินโฟกราฟิกเพื่อใช้เป็นสื่อการสอนเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณที่รับชมคลิปของเราจนจบคลิปนะคะ หวังว่าคลิปนี้นะคะจะเป็นประโยชน์แก่ คุณครูในยุคนี้นะคะ ในการใช้อินโฟกราฟิก เพื่อเป็นการสื่อสอนเสริมหรือว่าเป็นสื่อ การสอนที่ ใช้ในการรวบรวมเนื้อหาให้มีขนาดที่ กระชับลง หรือว่าเป็นการสรุปเนื้อหาที่กระชับลงนะคะ ขอขอบคุณทุกคนนะคะที่รับชมคลิปจนจบค่ะ ขอบคุณค่ะ แล้วเจอกันในคลิปหน้านะคะ